ครับพวกเรานักศึกษาชั้นปีที่สองภาควิชาขนถ่ายวัสดุและโลจิสติกส์ ก็วันนี้เราจะมาให้ดูเครื่อง conveyor สำหรับการขนถ่ายไข่นกกระทากันนะครับ
กลุ่มเรานะคะ Flat Belt Conveyor ค่ะ โดยกลุ่มเรานะคะจะมีทั้งหมด สอง ระบบค่ะ ก็คือจะมีระบบแนวราบแล้วก็ระบบแนวเอียง โดยจะใช้โครงสร้างนะคะเป็นไม้ค่ะ แล้วก็ belt จะทำจากไวนิลแล้วก็ที่ตวัดไข่ทำจากลังค่ะ เราใช้มอเตอร์ทั้งหมด สอง ตัวค่ะ โดยเราใช้มอเตอร์ทั้งหมด สิบสอง โวลต์ค่ะ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เพื่อส่งไข่ไปยัง Vibration ค่ะ
นะครับสำหรับเครื่องต่อไปจะเป็น vibration conveyor นะครับ เราใช้วัสดุก็คือจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ แล้วก็ จะใช้ฐานเป็นไม้นะครับรองด้วยสปริง แล้วเราจะใช้ตัวควบคุมเป็น ที เอ็ม ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะต่อด้วย มอเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับอยู่ข้างใน เสียงมันอาจจะดังนะครับ ขอโทษด้วย แล้วก็ใช้แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ในการให้พลังงานนะครับ ก็จะรับเครื่องมาจาก รับต่อ รับเครื่องต่อมาจาก belt conveyor นะครับ แล้วก็จะส่งต่อไปที่ chute conveyor นะครับ ประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับ กลุ่มเราเป็นกลุ่ม chute conveyor นะครับ ใช้แรงโน้มถ่วงหรือแรง G-force นะครับในการลำเลียงไข่ครับจากด้านบนนะครับ สังเกตดูได้เลยครับจากด้านบนครับไปยังสู่ด้านล่างครับ โดยเป็นการใช้แรงโน้มถ่วงเท่านั้นอย่างเดียวนะครับ รับมาจากเครื่อง vibration conveyor ครับ ส่วนวัสดุที่ใช้ฟังคุณเจแปนได้เลยครับ
วัสดุที่ใช้นะครับ มีฟิวเจอร์บอร์ด มีไม้ มีแผ่นโฟมนะครับ โดยเราอาศัย gravity force ให้ไข่ shoot เข้ามาต่อที่ลอย conveyor อีกเครื่องนะครับ ขอบคุณครับ
ในส่วนของเครื่องต่อไปนะครับ จะเป็นชื่อเครื่องว่า Scraper Conveyor ครับ
เครื่องนี้ใช้โซ่ขนาด ยี่สิบห้า เอช ความยาว หนึ่ง เมตร จำนวน สอง เส้น พร้อมติดใบพาทำจากไม้ไอติมยึดด้วยเชือกไนลอน เพื่อให้สามารถขนถ่ายวัสดุได้สะดวกและมีน้ำหนักเบา สำหรับชุดขับเคลื่อนเราใช้มอเตอร์ สิบสอง โวลต์ รอบต่ำ แปดสิบ รอบต่อนาที ขับผ่านเฟือง สิบแปด ฟัน โดยมีโซ่ขนาด ยี่สิบห้า เอช ความยาว สี่สิบ เซนอีก หนึ่ง เส้น ในชุดส่งกำลัง นอกจากนี้เครื่องยังมาพร้อมกับชุดปรับความเร็วรอบ เพื่อให้สามารถควบคุมความเร็วได้ตามต้องการ โดยที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร ต่อวินาที
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลอยู่ครับ ผมนายสิทธิโชคกระบุตรครับ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่ม Chain Conveyor ครับ วันนี้พวกเราจะพาไปดู conveyor ที่พวกเราจะนำเสนอครับ เอ่อนี่ครับคือเครื่อง chain conveyor นะครับหลักการทำงานของมันเนี่ยก็มีอยู่ว่าเครื่องจะจากส่งจากวัตถุหนึ่งไปอีกวัตถุหนึ่งโดยการใช้โซ่ในการขับเคลื่อน ก็จะเป็นไปตามนี้เลยครับจะใช้โซ่ขับเคลื่อนในการขนจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งคือตัวอย่างเราอยู่ที่ว่าเราใช้ไข่ในการส่งระยะทางก็จะเท่านี้เท่านี้แล้วก็ส่งไปให้ ด้วยโซ่นะครับผม ก็จะเป็นตามนี้เลย ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมีดังนี้เลยนะครับเอ่ออย่างแรก โซ่ครับ อย่างที่สองก็จะเป็นตัวของมอเตอร์ อย่างที่สามก็จะเป็นเอ่อตัวปรับความเร็วรอบ ตัวที่สี่ก็จะเป็นเอ่อ แบตเตอรี่เพื่อให้เป็นพลังงานในการขับเคลื่อนของโซ่ครับ แล้วก็พวกสายไฟต่างๆที่จะใช้ในการประกอบ เพื่อจะให้โซ่นั้นขับเคลื่อนได้ แล้วก็จะมีอุปกรณ์นิดหน่อยในการให้วัสดุมาคงที่ก็จะเป็นเอ่อ เฟืองเพลาแล้วก็น็อตนิดหน่อยเพื่อ ล็อกให้โซ่มาคงที่เพื่อไม่ให้ออกสายด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นไปตามนี้เลยครับผม
ก็สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ